สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อรมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อรจะมาชวนทำน้ำผักผลไม้กันนะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้วันนี้จะทำน้ำแครอทนะคะ ไว้ให้เด็กๆทานหรือใครที่ไม่ชอบทานแครอทนะคะ ลองไปทำน้ำแครอททานนะคะ จะได้เริ่มทานน้ำผักผลไม้ได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะนี่ก็คือส่วนของแครอทที่เราจะทำน้ำแครอทกันนะคะ เราจะใช้หัวไชเท้าประมาณสามหัวนะคะ แต่ <laughs> ส่วนท้ายตรงนี้เราตัดไปทำกับข้าวบ้างแล้วนิดหน่อยนะคะ เอาไปเจียวไข่ก็เลยเหลือแค่ สามหัวประมาณนี้สามหัวนิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปลอกนะคะ ปอกเปลือกออกค่ะ ค่ะตอนนี้แครอทของเราก็ปอกเปลือกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันจ้า เพื่อเวลาเราปั่นเราจะได้ไปปั่นง่ายๆนะคะ ค่ะตอนนี้แครอทของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปปั่นน้ำแครอทกันจ้า ค่ะในขั้นตอนนี้ถ้าแครอทเราเยอะเราก็ใส่แค่ครึ่งนึงนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะใส่น้ำเราใช้ทั้งหมดประมาณอ่าห้าร้อยซีซีนะคะ แต่เราจะใส่ไปประมาณครึ่งนึงก่อนนะคะสองร้อยห้าสิบซีซีเนาะ ในส่วนนี้เราจะใส่น้ำเยอะเพราะว่าเราจะได้ให้มันปั่นง่ายแล้วก็อ่าเราจะไม่ต้องการความหวานมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปั่นเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แครอทเราก็ปั่นเสร็จ ละเอียดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ส่วนต่อไปเราจะไปกรองกันก่อนค่ะ กรองเอากากออกก่อนนะคะ ค่ะ หรือถ้าให้สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่า ในส่วนของเวลาเราใส่ตะแกรงนะคะ มันจะทำให้เราบีบน้ำของแครอทออกได้ยากนะคะ เราก็เลยใช้ถุงชานะคะ ที่ อ่า เราใช้ชงชาค่ะ เป็นถุงใหญ่หน่อยหรือผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ เอามาเป็นตัวกรองนะคะ เวลาบีบเราจะได้บีบน้ำแครอทออกง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราบีบน้ำแครอทออกได้ง่ายกว่า เราก็ล้างทำความสะอาดมือให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำแครอทนะคะ มาแล้วค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้เมื่อเราคั้นแล้วก็เทใส่เหยือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครที่ยังทานน้ำแครอทยังไม่ได้นะคะ ไม่ชอบกลิ่นนะคะ เราก็หรือว่าเด็กๆที่ยังไม่ชินกับการทานน้ำผลไม้นะคะ ทานน้ำผลไม้น้ำผักนะคะ เราจะใส่ส่วนของน้ำแอปเปิลเข้าไปนะคะ น้ำผลไม้เพื่อให้ทานง่ายขึ้นนะคะ ใส่แค่ส่วนหนึ่งค่ะ เราน้ำผลไม้เราสามารถเลือกรสชาติได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรือผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เราจะใส่ไปหนึ่งส่วนนะคะ ค่ะ แล้วก็ แช่เย็นให้ชื่นใจกว่านี้ หรือจะทำเป็นแช่เย็นวุ้นๆหน่อยก็ได้ค่ะ เด็กๆก็จะทานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ยังที่ทานน้ำผลไม้น้ำผักยังไม่ได้ก็จะทำให้ทานน้ำผักผลไม้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้ำแครอทวิธีทำก็ง่ายๆนะคะเหมาะสำหรับเด็กๆหรือว่าคนที่ยังทานผักผลไม้ได้ไม่ดีนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้แม่ออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ คุณลุงคุณป้าพี่น้องทุกคนนะคะ คลิปนี้แม่ออนก็คงต้องขอตัวลาไปแล้ว รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ